โอเคพี่
ไอ
Just bring it on เราขาดกี่คนวะกูพายหน่อยได้ปะกูพายหน่อย กูพายแบบบ้านอ่ะกูพายแบบบ้าน
บ้าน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 พี่เมฆครับ
แข่งกี่คนน่ะ
แข่งห้าหกคนอ่ะ
ไอ้ฟอร์ดแต่มาดูเอลให้คนละสองกับตัวก็จบแล้ว
ไอ้ฟอร์ดมาเนลอยู่ปะ
ไอ้ดา
โอ้โหเฮียมีอย่างน้อยเลย
ไม่ได้แข่ง
ไม่กูหมายถึงว่าในเนี้ยในเนี้ยสองสามตัวไง ไอ้มานูเอลอยู่ปะ โหของกูขาดใครบ้างวะไอ้บอสไอ้เมฆไอ้จิน อันเนี้ยแข่งหมดเลยของของภูมิขาดใคร
เบลลิส
เบลลิสเอลิสเอาอันนี้ก็แข่งอ่ะอันเนี้ย
มันก็บาง
อันนี้ครบอันนี้ขาดใคร
พี่เมฆมาหนึ่ง
พี่เมฆ
เมฆมานูเอลมานูเอลไปไหนแล้วมึงดูมันดิ
แข่งแข่งแข่ง
เอามานูเอลแข่งแล้วของเราขาดใครคนหนึ่งไว้ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กแข่งป่ะบุ๊กลินอ่ะ
แข่งแข่ง
เออโอเคงั้นก็น่าจะมีเท่านี้แหละ
แข่งเยอะเนาะ
ใช่แข่งเต็มไปหมดเลยไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรชิว
เยอะกว่าเราสองคนเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นี่ไงไอ้ฟอร์ดเอาให้หน่อยนะ
โอ้ย
ไอ้บงไอ้เบสเออไอ้บงไอ้เบสอะเอาดิ
เออจะได้ไม่ต้องทำอะไรเอา
ยูโนงยูโน่โชว์
จริงๆให้ยูโน่เอาพี่ยูโน่กับฟอร์ดอะโหดจริงๆนะ
ถูกถูกถูกโชว์ศักยภาพหน่อย เอาเลย
เฮ้ยมึงชุบกันเลยไว้นะกันคนชุบด้วยนะ
แบกแล้วนะแบกแล้วนะ
โห ไม่ใช่สองสามคนนี่หว่าห้าคนหกคนเลยนะ ไม้อะไม้อะเล่นตัวเดียวกันแค่นั้นแหละมึงแยกๆกันไปอะมันเยอะกว่าเราตั้งหลายคนนะเฮีย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สวิตช์เบสวะไอ้เหี้ย
มันเล่นอันไหนวะหมดอันนี้ใช่ไหมยี่สิบวิ
ใช่เดี๋ยวรอ
ยังยัง
โอเค
คนไปก็คือตัวลั่นทั้งนั้นอะ ไอ้มงไอ้เมฆ
ของเราไปแข่งประมาณหกคนอ่ะ
เออรออะไรอะ ชิวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันชนะเดี๋ยวมันนี่เลยแหละกูบอกเลย หกคนดิบุ๊กหนึ่งบอสสองเมฆสามโอ้นับไปเถอะ
หกหก
เออไอลิส ไอมานูเอล
ขยับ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 
เก็บเก็บคนละสองตัวสองตัวคือจบเลยเก็บคนละสองตัวไปไปจบเลยชนะ
ไม่ต้องดันลึกนะไม่ต้องดันลึกนะเคลียร์บ้านเราเนี่ยให้ หมดก่อนค่อยดันไปก็ได้
เล่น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 รู้เรื่องอยู่แล้วอ่ะมึงเล่นมาเป็นชาติหนึ่งนะคงจะรู้มือกันอยู่แล้วต้องเล่นยังไงอ่ะ
เพราะว่ามันจะมีเพื่อนเราชุบหลังบ้านด้วย save เพื่อนด้วย
คุยกันอะเอาง่ายคอไฟกันด้วยนะไม่คอไฟกันด้วยนะ คอไฟกันด้วย จีซีขอนับแต้มเออโดนแม่งนับแต้มแน่เลย มันไปแข่งเยอะ
เข้าไฟกดเกาะด้วยนะเพื่อน
เออมาถึงเข้าไปกดเกาะเอ้ยอย่าเมอดิมาดิเฮ้ยด้านหลังมึงยืนอะไรนี่กันน่ะไป ตัว
ไม่ต้องลึกนะไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก
บอกเยอะนะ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 เพื่อน
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยดิ
เอ้ยเป็ดไม่ได้เป็ดไม่ได้บอกเยอะบอกเยอะเพื่อน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเอาเพื่อนออกมาหน่อย
เอ้ยจีซีชุบเพื่อนหน่อยจีซีชุบเพื่อนหน่อย
โอ้ยเชี่ยเอ้ย ไม่ได้ชุบเลยว่ะ ไม่พอไม่พอ
ยืนยืนสวย สวย ขอบนะขอบนะริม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 นะ
ริมตัวเดียวริมตัวเดียวริมตัวเดียว
โดน เดี๋ยวนี้สล็อตพรุ่งนี้สล็อตยี่ห้าแล้วครับ สล็อตยี่ห้าแล้วครับ
เจเจกับพี่แป๊ะอะ ไปไปกดเงินได้ที่ไม่รู้เวลา
อุ้ยอุ้ย โดนคุมเข้มดิ สล็อตยี่ห้าครับตอนนี้ยี่สิบอยู่แต่ว่าถ้าเป็นแบบที่พี่ต้าบอกก็คือพรุ่งนี้ยี่ห้าแล้วครับ โดนโดนดิก็ขาดไปต้องหกคน ไม่ได้ขาดคนสองคนขาดไปต้องหกคนน้อง โดน <laughs> ไม่โดนอ่ะแปลกไอ้เหี้ย ต้องโดนอยู่แล้ว เอาใครเข้ายังไม่รู้เลยเนี่ย ยังไม่รู้เลยครับไม่ชัวร์เลย เดี๋ยวว่าน่าจะมาหาคนช่วงพรุ่งนี้เย็นๆครับน่าจะเริ่มหาแล้ว อืม นับแต้มโว้ยจะไปนับอะไรขนาดนั้น เจ๊บเล็กกลับมาเล่นไหมไม่น่าแล้วครับเจ๊อาจจะอยู่กับหมึก โอ้โหนี่ผมไม่รู้อะไม่ชัวร์ อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรามีกี่คนนะตอนนี้แบ่งได้กี่บ้านวะไอ้ดอก
ต้องคุยกันเอาแอลอะ วันนี้มันแข่งไอ้พวกเรามันอาจมันเข้าไม่ทันอยู่แล้วล่ะมันอาจจะเข้าทันก็ โอ้โหขาดทั้งห้าหกคนไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยแป๊บนึงมีมีใครแบบมีเพื่อนแบบมือดีไหมตอนนี้สล็อตขาดอีกห้า ไอ้สี่สี่สล็อต
ไอ้ตั้มนับผิด
ใครออกบ้าง
น่าน่าจะขาดเจ็ด
ทำไมวะ
ไม่มันยี่ห้า
บอสเมฆจินมานูเอลลิสเบลแล้วก็บุ๊กลิน
โอ้โห เยอะแต่ไม่ที่กูหมายถึงว่าขาดอีกสี่อ่ะหมายถึงว่าที่สภาเอ้ยที่สภาเขาประชุมกันไว้อ่ะเราจะมีทั้งหมดยี่สิบห้าสล็อตใช่ไหมก็คือเดี๋ยวจะมีคนเก่ากลับมาอีกคนหนึ่งก็คือไอชื่ออะไรวะมีเทลแล้วก็แล้วก็ขาดอีกสี่สล็อต
ฟิกป่ะแล้วฟิกด้วยป่ะเห็น
ฟิก
มิเทลบอกพี่ว่า
ไม่
ชวนฟิก
ไม่รู้อ่ะผมชวน
ระดับบ่อลำ
ผม <laughs> ผมชวนมันไปแล้วแต่มันบอกไม่ว่างอ่ะก็ก็ยังไม่รู้อ่ะมันไม่ได้มาคุยกับผมผมไม่ไม่ไม่ได้นับ มันต้องมาคุยกับผม มีปะไม่ไม่น่ามีก็เดี๋ยวหาใหม่แล้วเดี๋ยวว่ากันเมื่อกี้ให้ฟอร์ดไอ้ให้ให้ฟอร์ดไป test เป็นไงฟอร์ดไม่ได้เลยเหรอแล้วมันจะใครจะ test ผ่านแม่งบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
เหี้ยเลยเลย
โอ้
ไอ้ฟอร์ด
หายากอีก เด็กบอสบอสไปแข่งไงครับ
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
หืม
มีอะไรจะบอก
ว่าเออดีไอ้เหี้ยบอสไปแข่งไงไปแข่งกันทั้งนั้นอะที่ไม่อยู่อะหกเจ็ดสล็อตที่ภูมิพูดชื่ออะสล็อต up เป็นสามสิบ <laughs> ดีไหมมันมันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมดิผมจะไป up ได้ไงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมครับขึ้นอยู่กับประเทศครับแต่ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าเพิ่มนะครับจากที่พี่ตาบอกกับพี่อ้วนน่าจะมีแค่ยี่ห้านี่แหละครับผมว่ายี่ห้าเนี่ยแหละโอเคแล้วแต่ว่าถ้าเกิดมีอีกห้าสล็อตที่แบบแต่ผมว่าอย่าเลยวุ่นวาย
ครับผม
จริงๆแล้วอะวุ่นวายจริงยี่ห้าสล็อตอะผมบอกเลยว่าหนึ่งเลยผมคิดว่ามันมันเล่นไฟสนุกเพราะว่ายี่ห้าบวกยี่ห้าห้าสิบสล็อตห้าสิบห้าสิบคนในหนึ่ง section ตีให้ไปอาจจะมีอีกสิบคนที่เป็น innocent เป็น no เป็นแบบใครก็ไม่รู้ไม่รู้ก็ก็แบบมันจะลื่นขึ้นเยอะเพราะถ้าสี่สิบสี่สิบอะมันก็แปดสิบกว่าคนแล้วอะเออ section มันก็เยอะอะอันนี้มันผมว่าโอเคมันจะลื่นมันจะอะไรก่อนน่าน่าจะก่อนเดิมเยอะครับ